สบายดีทุกคนเนาะอ่ะมือนี้กาจะเป็นอีกหนึ่งมือเนาะในออตอารในเดือนเนาะที่จริงน้ำกระเทศลง,ทงเทศอยู่ตลอดเนาต้องบันทันด้อัทคลิปลงเนาะอ่ามือนี้เนาะนำสิมาวิเคราะห์ตลาดให้ทุกคนได้เห็นเนาะอ่ะอันนี้ก็จะใส่บทเรียนเนาะในการที่ว่านำสินันเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเดี๋ยวนำจะลองซิมตลาดเบิ่งกนะนะ่อนเนาะอ่เมเนจเมนต์การเงินตามที่นำเรียนสอนมาเลยเนาะโอเคเซลล์บันทึงบุ๊คทันเนาะทุกคนเนาะอ่ากับบุปเป็นอยังเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลักๆเนาะคืองบเนาะสำหรับนำเนี่ยทางของงบเป็นสิ่งสำคัญบอกแน่นอนเนาะงบน้อยเนาะเขาจะมาวางเงินสิบเหรียญเงินหนึ่งเหรียญแล้วจะวางให้มันรวยเป็นเศรษฐีมันก็คงจะยากเนาะแต่ว่าเนาะการเชสบราเป็นเอียงทีแบบเฮ็ดให้รวยแบบมหาศาลถึงขนาดมีลำโบมีอย่างขี่ขนาดนั้นเป็นไปได้ยากเนาะทุกคนเนาะถ้าต้นเห่นยังหน่อยเนาะ สันนนาะอ่าอันนี้จึงเป็นอีกอย่างหนึ่งเรื่องการศึกษาการเห็นหู้เนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะรากาหลักๆเนาะนำอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงว่าการเมเนจเมนต์หรือว่าการเงินที่ดีเนาะแน่นอนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะไม่นี้อ่าแนวโนนมหรือเอิ้นว่าเป็นขาขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะแห่งซื้อเต็มจังหวะเนาะใบหนึ่งห่อเนาะทุกคนเนาะก็เลยนี้เนาะนำมั่นใจได้เลยเนาะทุกคนเนาะตามทฤษฎีหรือว่าลักสูตรที่ว่า ได้เฮียนมาในการวิเคราะห์แนวโน้มเนาะอันนี้จะเป็นอีกจอนึงเนาะน้ำจะมี2จอเดิมเนาะอีกจอหนึ่งซิมีทางด้าน MACD เนาะและการในโซนของอ่าวิลเลียมอาร์เนาะที่ประมวลผลตลาดเนาะตอนนี้จะไซน์เนาะครับแนวตันกับตกติดเนาะตัวนี้เนาะอ่าฉะนั้นเนาะออเดอร์นี้เนาะตลาดช่วงนี้จะเป็นตลาดที่ค่อนข้างวันนิ่งเนาะเพราะว่าคือเอาเห็นเนาะคราวราคาของบิตคอยค่อนข้างวันนิ่งเนาะช่วงนี้กะเอือนว่ามันจะนิ่งทุกคนเนาะ แต่กสำหรับนำเนาะนำว่ามุมมองของตนเองเนาะกรณีตลาดนิ่งแบบนี้นี่มีโอกาสได้ทํากําไรค่อนข้างว่าดีเนาะสังเกตเนาะช่วงที่มันนิ่งสี่ได้จะอ่าหรือว่าค่าของบายมันก็นจะจะอยู่ในค่าของบใบสัดส่วนใหญ่เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาเปิ้งในออเดอร์ต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะนำก็จะจัดแบ่งตามพอร์ตเนาะโอเคบายอีกหนึ่งห่อเนาะ มั่นใจได้อยู่เนาะเพราะยังบวไปต่ําในโซนของที่เป็นแนวต้านเท่านะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะสาหรับในส่วนของอาเอิญว่าที่ว่ามั่นใจนะทุกคนเนาะแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจเนาะเบิรงสโตติกเนาะแล้วก็เป็นเทรนที่ว่าขาขึ้นเนาะแล้วเอิญว่าปัจจุบันนี้ขาของ่าแหงซื้อนี่กําลังมาเต็มเนาะเอิญว่ามาหลายเนาะจึงจัดเป็นออเดอร์ที่ว่ามั่นใจเนาะแต่ว่าถึงจะมั่นใจทางใดรก็ตามเนาะอานักลงทุนโมควันที่จะ อ,อินอากาเดินไม่ไงย่ะควันบริหารพอรตตามพอตของตัวเองทุกคนเนาะ, <c oughs> ะขึ้นไปนะทุกคนเนาะพอตนี้นํำกัสิปั้นในทุกคนเห็นนะปั่นไปปั่นไปนะทุกคนเนาะแต่ว่าในส่วนของตระเถื่อตัวเองก็เชืเนตะแต่บริเอออลุงเนาะจะส่วนใหญ่เพราะไปเที่ยวฮัไนไปเที่ยวนี่กับบิฮันไดทเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะอ่ะค่าของแห่งซื้อกันยังมาเต็มอยู่นะทุกคนเนาะมาเต็มยังทุกคนอาจจะเห็นแนวต้านที่ํำได้ ขาดเส้นเนา okay, ะโอเคใส่อีกบัตรหนึ่งเนาะท,ท,ทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นเนาะทุกๆการถึนเนาะคือฮอฮู้แหละว่ามันมีความเสี่ยงเนาะการเทรดกับบริเวณพลสสิบอินคัมอีอยงต่างๆเนาะทุกคนเนาะสลายทุกคนนี่เข้ามามันเทรดได้เบดเนาะไม้เดียวเนี่ยวินได้เ้าจพอเจอเจ้ากระเซาเด้วก็จะเจ้ากระหยุดไปเลยเจ้าก็มีกําไรแต่ว่าเขาจะพอใจในกําไรที่เขามีนั้นบ่เนาะอันนี้คือสิ่งสําคัญเนาะ สำหรับนำเน,นาะนำเสื้อมันเนาะในวงการอาชีพเทรดเดอร์ในวงการเท er, รดเนาะเพราะว่าการเทรดเนาะมันเปลี่ยนชีวิตของน้ำแล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายหลายคนเนาะในครอบครัวของตนเองมาก่อนนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะทุกคนก็นจำเป็นต้องมาอ่ามาเทรดคือนำก็ได้เนาะถ้าหากว่าทุกคนมีอาชีพที P ่ดีขึ้นมีเงินที่เติบโต,ตสูงกะไปเฮ็ดอาชีพใหม่ M I, นะทุกคนเนาะอ่ะปัจจุบันนี้ก็คือเอิ้นว่าแห่งแห่งซื้อเริ่มเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นำสีมาจัดการแห้งขายนะทุกคนเนาะไม้นี้กะเอิ้นมาเป็นไม้ที่มั่นใจเด้อทุกคนเนดะ้อสังเกตเส้นมันผ่านส่วนแนวตันนะทุกคนเนาะอ๋อเนาะ่วนแนตันนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะแต่ว่าบัดนด้ไปับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะรอเบิ่งอาการของจังหวะในเทียนต่อไปนะทุกคนเนาะเนาะฉะนั้นเนาะทุกคนเข้าใจเระว่าการเชรดมันมีความเสี่ยงนะเจ้าเชรดได้เจ้าก็จะได้ ถ้าเจ้าเทรดเสียเจ้าก็จะเสียเนาะถ้าโอเคเจ้ารู้สึกว่าเจ้าอ่ายอมรับความเสี่ยงตัวนี้บ่ไดนะ้เจ้าก็บ่เทรดนะทุกคนเนาะเพราะว่าการเทรดคือการอ่าลงทุนเนาะการลงทุนมันก็นมีความเสี่ยงคือกันแพ้แหละเนะาะฉะนั้นเนาะสําหรับคลิปเนาะที่ผ่านมานะกับโอเคเนาะหลายคนอาจารย์คือบ่พาเทรดเนาะคือนําบอกเนาะนํจาจะสอนวิธีการหาเงินให้กับทุกๆคนเนาะนํจาจะบ่พาทุกคน หาเงินเนาะทุกคนเนาะใครที่อยากจะศึกษาเรียนรู้เนาะนำก็มีหลายคอร์สหลายอย่างเนาะมีตั้งแต่คอร์สอ่าเบสิกขึ้นไปถึงแอดวานซและแล็ปโปรเนาะทุกคนเนาะราคาการเรียเกียกันเนาะถ้าว่าทุกคนอยากศึกษาฟรีก็มีเนาะอ่าไม่นี่มั่นใจเด้อจัดย้ำไปเลยเนาะทุกคนเนาะคือเมื่อกี้เนาะว่าจะเซล่ยวข้อหนึ่งแล้วแต่ว่าต้องรอเนาะแต่ข้อนี้นี่มั่นใจเนาะมีเหตุการณ์อยังมาคักแน่เลยเราทุกคนเนาะอ่าไม่นี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เราทุกคนเนาะอ่า โดยว่าต so so, ่ำหลักการของตำราหรือว่าสิ่งที่เรียนมาเลยนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะพายที่ว่าจะศึกษาก็ลองเข้ามาศึกษาเบิ่งเนาะอ่าเรื่องอ่าบัญชีเนาะถ้าเฮาเทรดดิโมรู้สึกว่าเฮาเทรดดิโมมันเสี่ยงเท่ากับบทจาเป็นต้องเติมเงินแล้วก็เทรดนะทุกคนเนาะเพราะว่าการลงทุนมันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเนาะน้ำจะเทรดไปเรื่อยๆเนาะคั่นลอสไม่หนึ่งน้ำก็จะหยุดเนาะเพราะว่าอ่ามันเป็นวินัยของของตนเองเนาะ เดียวตัวเองได้บแมนบาเฮาสิเทดมัดสโมงหนึ่งเนาะได้กําไรไปแล้วเดี๋ยวเวลาเสียไปหนึ่งคูณเงินเสียไปหนึ่งคูณเงินสุดท้ายเนาก็จะเสียเบิดสุดท้ายกําไรและตุนทุนเราก็จะเสียเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะนาอยากเน้นให้เห็นใจความต้องการสร้างวินัยละการบริหารการเงินที่ถูกต้องเนาะการจัดสรรพอร์ตที่ถูกวิธีเนาะอันนี้นําการจัดสรรจัดพอร์ตที่ถูกต้องเนาะพอร์ตของน้าจะมีบัญชีเดียวนี่เลยแต่ว่าจะเอาแบ่งพอร์ตเอาเนาะ เาจะแบ่งพอาอ๋อ้องวะเขายอมพับความเสี่ยงได้ท่าใหนเนาะโอ้ไม่เพราะแต่ว่าบอกนะว่าอาค่าเสียแล้วจะหยุดเนาะไม่ี้พุ่งกระสวดขึ้นเป็นกิโลเลยเนาะกลับมเป็นอย่างเนาะเฮาจะมีกําไรเนาะที่จิงองนนนาใส่งบประมาณสี่จุดปลายเนาะแต่ว่านํามาอัดอยู่เจ็ดจุดปลายเพราะนำเทดขึ้นมาได้หนึ่งปั้นขึ้นมานะแล้วก็เอ้ยไหนก็อะโซนี่ก็เอฟซีถามเนาะว่าอยากให้อาจารย์ลงคลิปไม่เบิ่งแดกเลยอะไหนก็อัดลงคลิปให้เบิ่งนํำกันเนาะอ่ะก็าสียอัดลงเนาะ อ่าต่อไปนี้ก็สีอัดลงทุกมือ,อแหละเนาะตะกี้อันนําเทศอยู่แต่ว่าอันบางทีก็เทศอดบดนสินะสีไห้าไม่กันได้อัดลงสินะเทศทุกมือหแหล่เนาะทุกคนเนาะอ่าทุกๆกันลงทืนมีความเสี่ยงเนาะไม่นิบุบินก็จะยุดตามที่ว่า